ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับเป็นเพียงแค่ข่าวลือกันไปก่อนนะครับเมื่อทางด้านอิซานฟานดี้ครับอาจตัดสินใจย้ายมาเล่นในไทยลีกนะฮะโดยที่อาจมีความเป็นไปได้ครับหลังจบทางด้านซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ เราอาจจะได้เห็นทางด้านฟานดี้คนน้องมาลดเล่นในไทยลีกก็เป็นไปได้แหละครับโดยช่วงนี้ครับตกเป็นข่าวการย้ายมาเล่นในศึกรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงเลกที่สองจนได้สำหรับทางด้านอิซานฟานดี้กองหน้าของทีมชาติสิงคโปร์ที่กำลังชูฟอร์มเก่งหลังทำประตูได้อย่างต่อเนื่องในศึกทางด้าน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ นะครับโดยชินาดแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีครับได้ลงเล่นในนามทีมชาติในฟุตบอลรายการดังกล่าวเพียงสองนัดแต่กลับทำได้สองประตูจึงไม่แปลกครับที่จะมีข่าวกับทีมจากไทยลีกให้ความสนใจในการดึงตัวมาเล่นที่ประเทศไทยเลยฮะและสำหรับทีมที่คาดว่าจะให้ความสนใจในตัวของแข้งรายนี้ถูกคาดเดาเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับว่าจะเป็นทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่มีพี่ชายของทางด้านเจ้าตัวอย่างทางด้านอิฟานฟันดี้คาแข้งอยู่แต่ถึงอย่างไรครับทุกอย่างเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นครับอาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นหลังจบรายการศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ นี้แหละครับต้องติดตามกันให้ดีครับเพราะนักเตะคนนี้น้องชายของทางด้านอิฟานฟันดี้น่าสนใจมากครับ มากันที่ประเด็นต่อไปครับต้องส่งกำลังใจกับพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์กันหน่อยครับเมื่อทางด้านตองกวินครับในด่านทีมชาติไทยต้องออกจากแคมป์ในการแข่งขันศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ชั่วคราวครับและได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อเยี่ยมคุณพ่อที่กำลังป่วยคาดว่าจะร่วมไปฝึกซ้อมในทีมภายหลังครับและในขณะที่ด้านแฟนบอลต่างก็ส่งกำลังใจกับเจ้าตัวอย่างล้นหลามนะครับโดยที่หน้าทางด้านกวินธรรมสัจจานันท์ครับได้รับอนุญาตจากทีมงานหลังจากซ้อมเสร็จเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาครับโดยได้เดินทางถึงประเทศไทยและผ่านขั้นตอนตามที่กระทรวงสาธารณสุขประเทศไทยกำหนดเช่นการกักตัวหนึ่งวันตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และล่าสุดเจ้าตัวได้เข้าเยี่ยมคุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยครับทั้งนี้แฟนบอลต่างส่งกำลังใจกับนายด่านทีมชาติไทยกันอย่างล้นหลามรวมถึงอวยพรให้คุณพ่อของกวินหายป่วยไวๆอีกด้วยแหละครับต้องส่งกำลังใจกับพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์กันด้วยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่กองหน้าช้างศึกครับจ่อทำลายสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในรายการศึกซูซูกิครับของตำนานทีมชาติสิงคโปร์โดยขอเพียงอีกหนึ่งประตูเท่านั้นแหละฮะโดยชินาธีรศิลป์ แดงดาครับกองหน้าคนสำคัญของทีมชาติไทยครับทาบทามสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในรายการ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ ของทางด้านน็อตอารัมชาตำนานทีมชาติสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยครับด้วยผลงาน สิบเจ็ด ประตูหลังจบเกมถล่มเมียนมาไป สี่ ประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับ โดยที่หนาตั้งนี้ครับทางด้านธีรศิลป์ แดงดาวัย สามสิบสาม ปีครับได้ทำคนเดียว สอง ประตูในเกมนี้ครับนอกจากช่วยช้างศึกเก็บ หก แต้มเต็มจาก สอง นัดแรกอย่างทาบสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทางด้านน็อตอารัมชาที่ทำไว้ สิบเจ็ด ประตูและขอเพียงอีก หนึ่ง ประตูเท่านั้นครับธีรศิลป์จะทำลายสถิติดังกล่าวทันทีเลยครับโดยที่ขนาดทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมต่อไปของทีมชาติไทยครับเตรียมที่จะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามวันที่ สิบสี่ ธันวาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเลยฮะโดยที่ขนาดทั้งนี้ครับธีรศิลป์ขออีกหนึ่งประตูเท่านั้นครับจะเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในรายการศึกทางการซูซูกิครับนะครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับผมจะยกบทสัมภาษณ์ของทางด้านมาโน่ โพลกิ้งมาเพียงแค่สั้นๆเท่านั้นครับมากันที่ทางด้านมาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยครับพอใจกับชัยชนะเหนือเมียนมาสี่ประตูต่อศูนย์ในศึกทางด้าน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับสองพันยี่สิบรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองหลังทีมมีการพัฒนาที่ดีชัดเจนเลยครับโดยที่หนาดช้างศึกครับประเดิมสนามด้วยการชนะติมอร์เลสเต้เพียงแค่สองประตูต่อศูนย์แต่ภายหลังครับจากได้สองนักเตะจากทางด้านเจลีกอย่างทางด้านธีราทรบุญมาทันและทางด้านเจ้าเจชนาธิปสรงกระสินธ์เข้ามาอยู่ในทีมครับล่าสุดสามารถเอาชนะทางด้านเมียนมาไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์โดยที่ขนาดธีรศิลป์ แดงดายิงคนเดียวสองประตูพร้อมขึ้นแท่นเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในรายการนี้เป็นที่เรียบร้อยครับรวมกับทางด้านน็อตอารัมชาตำนานทีมชาติสิงคโปร์ที่สิบเจ็ดประตูเลยฮะโดยที่ทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับได้ออกมายอมรับหลังเกมครับว่าเรามีความสุขกับฟอร์มการเล่นของทีมในวันนี้เป็นอย่างมากผมคิดว่าเรายกระดับการเล่นของเราจากเกมแรกได้มาพอสมควรเรามีแนวทางที่ชัดเจนในการควบคุมสถานการณ์โดยเฉพาะเกมรุกที่สร้างโอกาสได้ชัดเจนมากกว่าเกมก่อนและเรามีความสุขที่ได้ชัยชนะและยิงประตูถึงสี่ประตูเลยฮะและทั้งนี้ครับทางด้านเจ้ามุ้ยก็ได้กลายเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของรายการนี้หลังยิงไปสองประตูผมมีความสุขมากครับเช่นเดียวกับเกมนี้แต่งานของเรายังไม่จบเส้นทางยังอีกยาวไกลและสองเกมต่อไปของพวกเราก็ถือเป็นเกมที่ยากมากเราต้องมีสมาธิและยกระดับให้ได้ต่อเนื่องเลยครับและทั้งนี้ครับทางด้านมาโน่ครับซึ่งเข้ามาทำงานในไทยครั้งแรกในฐานะมือขวาของทางด้านเชฟเฟอร์ในทีมชาติไทยชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบสอง ก็ได้กล่าวตัวว่าครับตอนที่ผมมาทำงานที่ไทยครั้งแรกผมได้เห็นสุดยอดนักเตะคนหนึ่งและเขาก็ก้าวไปติดทีมชาติไทยได้อย่างรวดเร็วพูดได้เลยว่าธีรศิลป์คือนักเตะที่เก่งที่สุดคนหนึ่งที่ผมเคยร่วมงานรวมถึงเคยได้เห็นมาแล้วเขามีคุณภาพที่ชัดเจนมีประสบการณ์เลยครับและทั้งนี้ครับแม้ว่าตอนนี้ไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วก็ตามครับแต่คุณภาพวันนี้เขาก็ได้แสดงให้เห็นโดยเฉพาะการเป็นกองหน้าเขาคือนักเตะที่ดีมีเทคนิคที่ดีและสามารถยิงประตูได้สุดยอดมากครับผมเชื่อว่าเขามีทุกอย่างที่กองหน้าคนหนึ่งต้องมีโดยเฉพาะการจบสกอร์ที่เฉียบคมเลยครับและสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะต้องพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ในนัดที่สามวันที่ สิบสี่ ธันวาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยของบ้านเราเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับมากันที่เจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดากันหน่อยครับกับกองหน้าทีมชาติไทยครับที่ได้ Man of the Match เกมทีมชาติไทยที่ถล่มทีมชาติเมียนมาไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับในฝากแฟนบอลไทยให้กำลังใจช้างศึกลั่นนัดต่อไปจะต้องทำผลงานให้ดีกว่านี้แหละฮะโดยที่นาเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดากองหน้าของทีมชาติไทยครับยืนยันว่าทุกคนในทีมจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมในเกมต่อไปของศึกฟุตบอลซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์หลังจากที่กองหน้า บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับทำคนเดียวสองประตูทำให้เขากลายเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในศึกชิงแชมป์อาเซียนเทียบเท่ากับทางด้านน็อตอารัมชาตำนานชาวสิงคโปร์ สิบเจ็ด ประตูและช่วยช้างศึกเอาชนะเมียนมาไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับพร้อมคว้ารางวัล Man of the Match ของเกมนี้ไปครองเลยครับโดยที่หนังทั้งนี้ครับทางด้านเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดาครับก็ได้ออกมายอมรับหลังเกมครับว่าเกมนี้ผมก็รู้สึกพอใจรู้สึกโอเคกว่านัดแรกที่อาจจะต้องติดขัดไปบ้างในหลายจังหวะเกมนี้เราทุกคนเอาบทเรียนและข้อผิดพลาดจากเกมแรกและพยายามแก้ไขและทำให้ดีขึ้นไปอีกรวมถึงเกมหลังจากนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกคนทั้งคนที่ลงสนามและตัวสำรองทุกคนที่ตั้งใจซ้อมรวมถึงสตาฟโค้ชที่ทำงานกันอย่างหนักเพื่อช่วยทีมครับสุดท้ายฝากแฟนบอลชาวไทยเป็นกำลังใจกับพวกผมเราจะทำเต็มที่และพัฒนาทีมและแก้ไขข้อจุดบกพร่องและทำให้ดีขึ้นเป็นทีมที่ดีขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปเลยครับและสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะลงเตะนัดที่สามพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยบ้านเราครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่สถิติของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันกันหน่อยครับเบ็กซ้ายดีกรีแชมป์เจลีก สองพันสิบเก้า ของทัพช้างศึกที่โชว์ผลงานการันตีความโหดหลังยึดครองยืนหนึ่งในทุกสถิติในเกมที่ช่วยทีมชาติไทยไล่ถล่มทางด้านเมียนมาไปสี่ประตูต่อศูนย์เลยครับโดยที่ขณะทั้งนี้ครับเรียกได้ว่าโหดจริงไม่ติงหนังเลยครับสำหรับฟอร์มการเล่นของโค้ชอุ้มธีราทรบุญมาทันกับการลงสนามเป็นเกมแรกในศึกรายการ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ สองพันยี่สิบ ซึ่งเจ้าตัวถือเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่แฟนบอลชาวไทยต่างเฝ้ารอคอยที่เห็นผลงานของเขาในนามทีมชาติอีกครั้งและเจ้าตัวก็ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังครับหลังเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมเก็บสามแต้มในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเลยฮะซึ่งตลอดการลงสนามช่วยทีม เก้าสิบ นาทีของทางด้านธีราทรบุญมาทันครับทางด้านโกประเทศไทยครับได้ออกมาเปิดสถิติสุดโหดของทางด้านเจ้าตัวที่ยึดครองสถิติยืนหนึ่งทุกสถาบันด้วยผลงานดังต่อไปนี้ครับสัมผัสบอลไปหนึ่งร้อยเก้าครั้งอันดับหนึ่งของทีมจ่ายบอลไปแปดสิบเอ็ดครั้งอันดับหนึ่งของทีมจ่ายบอลสำเร็จเจ็ดสิบสามครั้งจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายสำเร็จไปสามสิบห้าครั้งสร้างสรรค์โอกาสไปได้เจ็ดครั้งเปิดบอลสิบครั้งแย่งบอลคืนแปดครั้งผ่านบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายสิบหกครั้งเข้าปะทะชนะสองครั้งและเคลียร์บอลไปสองครั้งครับยืนหนึ่งทุกทุกสถิติของทางด้านเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันเลยครับและทั้งนี้ครับทั้งนี้โกอุ้มจะมีคิวลงช่วยทีมชาติไทยในเกมการแข่งขันในรายการ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ สองพันยี่สิบ เริ่มเป็นกลุ่มสาย เอ นัดที่สามในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ณสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับสุดยอดจริงๆครับสำหรับโกอุ้มเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ